ก่อนผมนั่งสาดก่อน
ขอคำคมอยู่เรื่อง
มามามา
ครับผมมื้อนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี มาเยี่ยมมายามครับมื้อนี้
โอ้สวัสดีครับ
ดีคร
ครับผมัมาตลอดเอ็ดปนกันครับเป็นทางแถว
บ
ปงเงี้ยวปงเงี้ยปงเงี้ยมาปงเงี้ย
ดอนจานกาฬสินธุ์นะครับ นี่เพิ่นก็มาทางดอนจานกาฬสินธุ์ครับนี่
นี่โปงยา
นี่ปงเงี้ย
เพิ่นก็ มาหาเฮ็ดงาน
อ๋อ
คือกันเฮ็ดงานก่อสร้างครับ อันนี้ก็มาตาร้อยเอ็ดเนาะน้องนะ
แม่นะครับ
แม่ครับ
สองคนร้อยเอ็ดมาทางร้อยเอ็ดโอ้มาไกล <laughs> มาไกลไกลทุกคนแหละครับนี่ก็ต้อนรับพวกเราเลยครับเอ้าตามสบายครับพี่ อันนี้บ่กินเบียร์บ่กินเหล้าเด้อผมก็เด้ อันนี้
น้ำโคกเนี่ย
เออครับ
โปงไอ้มันโคก
ครับก็น้ำโคกเออน้ำ
โคกไง
มันกินน้ำเนื้อน้ำโคก
โคกก็ น้ำโคกก็กินได้เยอะ <laughs> เอาเลยเอาเลยกินรวดครับ <laughs> ครับนี่มันมีปลาเผาตำบักหุ่งมื้อนี้ โอ้ขอบคุณเพิ่นมากๆครับเพื่อมามาตรงกับช่วงเที่ยงๆพอดีพอดีครับผม
โอ้เงี้ย
อ่า ครับ มีลาบมีก้อยกินกัน บรรยากาศทุ่งนา
เออ
เอาไปตากแดดไปเลยมันสุกข้าวเดียวนี่
<laughs>
ห่อนนั่นเลย
มาลาบสุกเปลือก
โอ้
ลาบซุกเลยเบิ้ล
เออ
เอาอุจจาระเด็กมา
เออ
เบิร์ดเอาผ้าเลย
เออ
ก่อย
อ๋อไปตำบักหุ่ง
แซ่บๆเลย
เอาเลยครับตำบักหุ่ง
ครับแกงขี่ครับแกงขี่
<laughs> ยังแกงขี้เหล็กกว่านั้น <laughs> โอ้แกงขี้เหล็กโอ้
อ๋ออุจจาระเด็ก ไปภาพยนตร์
จะรักเด็กใส่ภาพยนตร์หมู
อ๋อแกงขี้เหล็ก อืม
แก้วของยางคักแล้ว
นี่ครับ
โอ้
เอาเลยทายเลย
มีวาสนาอยากออกช่องไงอันอยู่เด้อ
เออว่าเลยครับเออ เออ
ใส่ถ้วยเนาะ
ไปจานเนี่ย
มีจานบ่ครับเอาจานบ่
ไออาหารว่างบ่ผมบ่ยากบ่ยาก
บ่
ใส่ถ้วยใส่น้ำไหลออกมา
เอาเลย
กินเขานอกบ้าน
เขานอกบ้าน
น้ำอาย
น้ำอายน้ำไส้
ดูผีไง
ครับ มาโหลดครับมาโหลดมาเยี่ยมมาเยียนกัน
ว่างไว้เพราะว่า
ครับต้อนรับทุกคนแหละครับ
ไป
นี่
ทักขนมบอกถึงว่าว่าบอก ว่าจะว่า
<laughs> เนี่ยนะ
แต่มันคำคอยนอนนี่หรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยอะไรมัดหน่อย
เคยนอนน้ำเลยปะเนี่ย
โอ้ย
เออ
มันแอะ
นี่นอน
นอนมาเพียงนะครับ
นอนอู
นอนเหรอแต่ว่าข้างในมันแออัดครับมันร้อน
หักกันเนาะแห่กันครับ
แล้วกันกันนอนได้ผู้นึงกันนอนนุ่งกันเบิดเด้อ
นอนกอดกัน
อย่าได้นอนถึงหลังคาอยู่ดอก
เออ
มันยังไปอายนังน้ำเนี่ยโอ้ เอาลูกพี่มามาเขากลางเลยนี่
มาครับไอ้ มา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 
เขากลางเลยเขากลางเลย
เอาของกลางของกลางเอานี่เอานี่เอานี่
เต็มกล่องโคก
แนวแนวสดเข้ามาแนวสด
เอ
เอาเลย เห็นบ่ล่ะครับเนี่ยไปทางบ่เห็นบ่
ครับครับโอเคครับ
โอ้ครับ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 
ครับเราก็เห็นกล้องเห็น
น้ำเก๊กฮวยก็บ่กินได้ทุกพี่เลย
เออ
น้ำโคกอย่างเดียวใช่น้ำโคกแล้วดิ
เออ
เอา โคลาโคลาอย่างเดียวเลย
อืม
แอนปีนี้เขาอายุเท่าไรแล้วครับ
เอาใส่แก้วแล้ว
ครับ
ปีนี้เขาอายุเท่าไรแล้ว
ผมสิสามเก้าเดือนสิงหานี่แหละเนี่ย
ไหนไปไหนผมบอกแล้วประมาณสามเก้า
โอ้สิงหาสิงหาวันที่ใดครับ
ฮะ
วันที่เท่าใดผมสิซื้อเค้กมาให้
วันที่เท่าไหร่วัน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 ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ด
โอ้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหา
โอเคครับ
ยี่สิบเอ็ดสิงหา
ครับ
เป็นแต่บ่มีหม้องจอดรถเนาะรอนี่เนาะ
นี่
ไปจัดอยู่ไสจัดอยู่นี่สิจัดอยู่ไส
โอ้
แล้วแต่ผู้ใดเอิ้นไป
แล้วแต่ผมบ่ค่อยจัดงานวันเกิดแต่ว่ามาจัดให้ก็ดีกันล่ะ
มีคนมาจัดให้ป่ะครับ
บ่นะครับบ่
เกิดงานมันเกิดเตี๋ย
ว้า
ครับมัน
ต้มงัวไปยังไงเฮา ต้มงัวจะโตเลย
ครับก็แล้วแต่ล่ะครับ
มันบ่ยิ่งใหญ่บ่แขนโตนๆอยู่กกม่วง
เขาสิว่างานอิหยังนะงานบุญแล้ว
<laughs>
ขางัว
จัดเอาหอนหมอลำมาเปิดไปละ
ขางัวไว้อืม
ไปรู้อยู่หลวงปู่ที่ละ
ผมก็ไปอยู่ครับไปกัน
โอ้นี่เหรอ
โดนที่ไปที่นั่นครับ นี่ก็มันส่งเงียบๆดอกใครมีคนมามื้อนี้ว่านมื้อก่อน สองสาม มื้อเงียบซื่อๆขอบคุณหลายๆครับบ่ค่อยมีคนมาครับ
ต้มในเป็นยัง เนี่ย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 ช้อนขา
ทำไมเขาเริ่มลืมเจ้าเดี๋ยว
ต้มในเป็นยังไงเนี่ย
จังว่าบ่ฮู้ครับมันส่งเงียบๆแล้วเขาเจ้าคิดว่าอยู่เรือนบ่ห่างเที่ยมาก็บ่เห็นผม
เขาเจ้าคิดว่าบ่อยู่เรือน
ไปเห็นลงคลิปไปกรุงเทพไปนั่นเนาะ
อยู่กรุงเทพพู้นเนาะอือ
แม่นครับอืม
ผมเนี่ยว่าสิไปอยู่เฮียนแล้วนี่
อือฮึ
ข่อยมึงคลิปเจ้ากินเขาวนี่โคตรแซ่บเลย
เออหมูข่อยไปกินน้ำเสียบแมง
อ๋อ
ตะกี้ข่อยกินข้าวแทบบ่ได้เลย ข่อยกินบ่ได้เลยมื้อนึงข่อยมาเห็นคลิปเจ้านี่แหละข่อยกินข้าวมื้อละ
อ๋อ
นี่แหละกำลังใจ
สามกระสอบอะ
อ๋อ อืม
อันไหนอันครับขันเมื่อวานยังในชาร์จแบตด้วยครับ
ฮะ
ชาร์จแบตด้วย
เบิดบ่ ถ้าได้อยู่เดี๋ยวเอาปลั๊กมาให้ก็ได้
ไรหน่อย
โอเคครับ
โอเคครับโอ้ขอบคุณหลายๆ
ครับ
เอาไปเสียบไปทางในกันนี่ตัว
เสียบข้างในก็ได้บ่
มันมีปลั๊กอยู่บ่
ได้ครับได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวบอกวิธีเสียบ
บอกพี่สิเสียบ
อืม
บอกพี่เสียแล้ว
โอ้ยหวำนะ
อู้เหี่ยวสายยาก็ได้
เห็นเนาะ
เอาละครับกินรสนะครับ
เย็นดีวะ
ปลูกต้นไม้ไปอีกก็ได้แบบนี้เห็นเป็นโฮม
อันนี้ครับ
ปลูกต้นไม้อยู่บ้าน
แม่นมันมันมีต้นไม้บังจังซี่ตัวก็มองตอนแรกว่าสิตัดบ่ตัดปล่อยไว้มันเป็นจังซี่ล่ะ
บายมานี่แดดที่บ้านนี่
แม่นครับเดี๋ยวคือว่านะครับ มันไง
ก็เอาสายชาร์จมาปะ
บ่
เดี๋ยวบัดเมียไปขอคำคมจะอีกคำหนึ่งเด้อ
มันไล่แล้วโอ้ชาร์จดอก
นี่เรื่องต้มเนาะ
ไม่ชาร์จดอกไอ้
อ๋อครับผม อย่างว่าขี้เล็กเฮ็ดเอาครับผม
ตัวจริงนี่
เฮ็ดเอาครับ
อืม
รอก็ในรูปเลยผมว่านี่
เนาะ
เว้ย ลอยอีหลี
<laughs>
รอก็ในคลิปนี่บางคนว่าถ่ายคลิปแต่งก็แต่ของเจ้าของเนาะ
เรา
เออ
บ่แต่งเล่านำเลยเนาะ
โอ้
เสียงหายบ่แม่นหยังเนี่ยพี่นี่ ไปนำรถแห่ เดี๋ยวสิไปนำเอาดอกจัก รถแห่อีกบ้านอื่น
อืมครับ
แซ่บไว้
แซ่บป่ะแซ่บป่ะ
ครับแซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่
จอในปลาเนี่ยไหมจอในปลาไหม
กินหลายๆครับ
จอแม่ปานเจ้าบ่เจ้า
แต่ว่ามันบ่มีอันนั้น
เปิดเปิดเปิด
บ่เจ้านี่
บ่มีอันเมียงมันเนาะ
บ่เปิดบ่มีคนกล้าเปิดเด่น
แม่น
ถึงประธานเปิดกัน
เออประธาน
ประธานโอ้
เป็น
เย้
โอ้ยจ้อยคอยลามเลยเนี่ยบาด
อืม อืมเอาครับ กินด้วยกัน
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
กินไหมเฮา
เอาแล้วครับ
เอาเลยครับอิ่มแล้ว
เจอไปละเด็กมวยไปแล้ว
เจ้าใช้เวลาตัดต่อจากมือนี่ไอ้
ชั่วโมงเดียวครับ
โอ
โอ้้
ยังมานี่
ท้ายมือจะเก็บอีกมั้ย
นะ
ตัวท้ายมือจะ
เหลือแต่มือดิ
มือละ มือละคลิปครับทายส่วนมากมือละคลิปเดียว
อ๋อ
ทายแค่มือละคลิปลง ลงมือละคลิป
กินแม่เจ้า
ก็เห็นแล้วกินก็อารมณ์ดีนะ
เออค่อยมีความสุขแง่ไง
ไปอิ่มเนาะว่าแต่เรากินให้
ไปเมืองเล่ากินอย่างเดียวเลย
ไอเอาเขาวะนี่
ข่อยมาหาซุมื้อก็ได้แม่ข่อยเฮ็ดงานข่อยก็ผ่านนี่ซุมื้อแม่
เอาว่าเขา เอาครับ โอ้ได้เอา
ทั้งบ้านเขาเอิ้นปรุงเงียว่าซั่นโอ้ย โอ้ยน่าแซ่บจังแม่นเด้ว่าบ้านไปใส่เบ็ดกบให้เนาะ
แกงว่ากินเล็กมันก็แซ่บอยู่ดีแหละครับแซ่บว่าเป็นแกงใส่หนังหนังหยังหนังงัวป่ะพี่
แม่นบ่ครับ หนัง
นังงัวนัง
นังว่า
งัวหนัง
งัวนังงัว
นังว่า
งัว
แต่ว่านี่กีดีๆย่างดีไปได้ครับนี่
โอ้ย
แกงว่ากินเล็กขอท่าอยู่ เขาเฮ็ดงานเนี่ยครับพี่ก่อสร้างครับ
ไฟฟ้าครับ
เฮ็ดงานไฟฟ้า
รับเหมาไฟฟ้า
อืม
เออมัน
เฮ็ดอยู่บ้านหัวนาคำครับ
ผมเฮ็ดอยู่หัวนาคำครับ มีอยู่ห้าหลังอยู่หั้นแล้วก็ทั่วภาคอีสานครับ
อืม
แต่ว่ารับเหมานั่น
ครับผม
ปิดปิด
อืม
ไอ้ครับ
เอาปิด
เอาไว้ส่งไปไหม
เห็นอยู่เห็นอยู่
อ๋อมีกล่องอยู่มีกล่องอยู่
มันเห็นอยู่มันอันนี้มันเห็นหนาวซื้อ
เออ
อ่า
อืม
ว่าสิฝากงานนี่เด้อฝากผ่านอ้ายชายนี่น่ะ
ได้ได้ได้ครับ ครับได้คือกันนะครับ อืม
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องเฮ็ดไปเฮียนเรากันเด้อ
ซองใบได้อ้ายครับ จัดให้จัดให้เบิดซั่น จัดไฟให้เบิดซั่นเรือนมันแยกแล้ว
ย่างแล้ว
เอามันอ้อมเรือนน่ะนะหามันแบบ ผู้ใดมากวนมาหยังจั่งซี้นะ
เออ
แม่น
<laughs> ใจนึงก็อยากนั่นอยู่
ให้มันออโต้เลยนี่ขี่กายให้มันมึบขึ้นไปนั่น
ใจนึงก็อยากเฮ็ดอยู่แหละแต่ว่าหั่น แต่ว่ามันเด็กสร้างเฮียนใหม่ก่อนจังเฮ็ดจังสิคือนะครับ
อ๋อมันก็คือเนาะ
ไอ้สั่งอยู่ไหนครับ
ผมดิ้นไว้ถือว่าหลอกผม
อ๋อไม่หรอกเดี๋ยว
ผู้หน้าผู้หน้าบ่โอนให้
เอาเดี๋ยวสิ ผมสัญญากันผมถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อยักร้อยล้านเดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้
ครับ
หลังงามๆเลย
เออครับหายก่อนมาเอ้ย
ซื้ออยู่บ่ถามกัน
อืม เจ้าสิได้พ่อวะดิ เจ้าสิเจ้าสิได้พ่อแม่นบ่
พูดนี่ข่อยเลยพูดนี่มันเบ้นทางเขา
อ๋อบ่ครับอืม
เอาข่อยเลยเลยไปทางพื้นมันเลย
ไปอ้อมเขาบ้านอันนั้นแหม
เออ
นี่นี่ผมเบิ่งคลิปนี่มานี่อันที่ว่าไปอันบินโดรนเนี่ยเบิ่งนี่
เออผมเพิ่งพินโดนเจ้าได้ไปว่าถือกอะ
เออเบิ่งผิดอันแหม
พอป่ะ
นี่มาเบิ่งอีพีนี่อันนี้ ที่ว่าบินโดรนนี่
แม่น
เขาพินมอง
นี่วะ
เพิ่งตะกี้มันเป็นปั๊มเอสโซดิอันนี้เขาเปลี่ยนเลยดิ
เปลี่ยนเป็นบางจาก
โอ้
มาจาก
เออ
ไอ้สัวมันเจ๊งแล้วบางจากมาซื้อตัว แซ่บว่าเตรียมชิปให้เท่าใด
เดี๋ยวไว้เด็กแซ่บ
เออตำบักหุ่งคือบ่อย
แต่มึงท่านซิมอยู่
สมท่านจิ้ม
โอ้ซิมเนี่
ลองแน่ลองแน่
ยบ่เป็นพิธีเนี่ย
อ่า
คำคำตูโตเลยแม่
อำ
อืม
โอ้ถึงไหน
ตำหุ่ง เอาเต็มซิบกับให้อยู่หาเครื่อง
ว้า
อาจจะบ่ถือใจ
เออ
เพราะบ้านผมต่ำเลยพี่บ่ถือใจตีเลยนะ
เออ
โอ้
อืม แล้วแล้วแกงปลาขี้เหล็กอะไร
ยังไม่กินเล็กชิปตัวอะไร
แต่ว่าเห็นเล็กกับรักไก่ ซิบอยู่ครับ
โอ้
คะแนนคะแนนเต็มอยู่
มา
เต็มเต็มลาบกินเป็นมั้ยเนี่ย
เรียน
เอาอย่างสิอันเจ้ากินของเมื่อซองเงินทิปนี่ข่อยให้ร้อยหนึง
นะโอ้ย
พร้อมใจเลยล่ะ
อืม
เดี๋ยวเงินนวลเดี๋ยวเงินสด
มันได้ท้องติด ผมมาตัวครับ ขอมั่ว
เรือเบิร์ดที่นี้นะกูหนาล่า
มาเก็บงาน ก็เลยแบบ ว่างตอนบ่าย คือพ้อพอดีแหล้วไปบ่ว่าซั่น
แม่มาทางนี้
ไปหาลูกพี่น่ะเลาสิอยู่บ่ว่าซั่น
เออเพราะว่ามาตกกับทางบ้านผมพอดีวะดิ
แม่นครับผมเที่ยวนี่ประจำผ่านยามใดผ่านเชียงเหนือน่ะยามใดนี่ผมสิ
อ๋อ
บ้านนายอันเลาอยู่ไสบ้านอ้ายชายเลาอยู่ไสรึนี่จักจักมีแต่คนบ่รู้จัก
อ๋อ
มื้อนี้ก็เลยตั้งใจเลยจอดถามนำร้านตำบักหุ่งน่ะจักสองหม้องนี่นะ
มาถึงเลย
เต้นรถเลี้ยวซ้ายเด้อว่าซั่นเต้นรถจักเต้นรถไสน้อซั้นดอก
ก็ย่างตำมันนี่แหละค่อยว่าแล้วว่า
บ่ใหญ่ก็สิอยู่ไรวะเนาะ
โอ้ยโปมันแล้วมี
อย่าไปหลงใส่เด็ดขาดเด้อนั่น
สัตว์เลี้ยงแม่แล้วเนี่ย
อย่าไปหลงใส่เด้อ
อย่าไปใส่แล้วตัวนั้น
ว่าจะไป ว่าจะเอาทิมขึ้นไปทั้งเงินหลังคาเลย
โปกโปกเลย
พูดแดงหน่อยเนาะ
มดแดง
เราท่านกัดบ่แห้งเลยเว้ย
มดแดงหลาย
แสดงว่าน้ำหวานเนี่ย
ครับมดแดงหลายต้อง
กลับมาเรื่องเก่าคือเก่า ผมคาใจตั้งแต่ผู้อื่นผมก็เลี้ยงมาแล้วเอาเลี้ยงอ้ายเลี้ยงชายนี่จักเทื่อหนึ่งอยู่
ครับ
ไปแม่นบ่
ผมกล้าไปคันแม่นพี่
เออ
บุ
คันแม่นพี่เลี้ยงแต่ว่าเขาสิเฮ็ดแบบใดคนต้องเบิ่งนิดนึง
อ่า
บ่เขาก็บ่ได้เฮ็ดหยังเขาเฮ็ด
ถ้ามัน
เขาเออเขาก็นวดให้
ทำตามหน้าที่ของเขา ตามหน้าที่ของเขาซื่อเดะ
เดินเปิดแล้ว
เออ
แต่ว่าเขาก็ถามตามธรรมเนียมคือเก่า <laughs>
อืม
เขาถามซื่อ
เลี้ยงไปผมไปได้แต่ว่านั่น เลี้ยงผมแต่ว่ามันบ่มีเงินเนี่ยนะ
โอ้ยผมบ่ได้ยากแต่ผู้อื่น บ่ได้อิหยังผมก็ ให้เพิ่นเนาะอันนี้มาเล่นนำอ้ายเนาะนับถือเป็นอ้ายเดะนี่
ครับผมมาได้ว่ามาโลดครับ
เห็นในคลิปตั้งแต่โดนเนาะ
เรียนจักบาทได้
โอ้ยบ่หลายตะกี้ เดือนซุมื้อนี้เดือนละแค่ สามสี่พัน
ช่วยใส่เนาะ
ครับ มันบ่ค่อยได้เงินดีดอกซุมื้อนี้
มัน คนก๊อบว่ามันว่าคนก๊อบไปลงแหม
แม่นครับแม่น
ดึงไปเราลงปุ๊บดึงไปก่อนบัดทีนี้คนไปเบิ่งทางพู้นก่อนนี่บ่ทันได้มาฮอดเราซ้ำมันต้องมาเบิ่งช่องเราก่อนเดะก่อนเขาสิดึงไปนะ
ครับแม่น
พอเราลงไปปุ๊บเขาดูดไปเลยดูดไปปุ๊บแล้วก็ไปเบิ่งทางพู้นอ๋อเห็นแล้วคลิปนี้เห็นแล้ว
แม่น เขาเลยบ่อยากเข้ามาเบิ่งทางพี่เนาะ
ทั้งๆที่บ่แม่นช่องเรา แม่นครับ
แม่น
แม่นแม่น
โอ้ผ่านเลย
เราต้องแก้นะไรหั่นลักษณะนี้
มันสิแก้จั่งใดแหล้วก็
บ่ได้แล้ว
ก็ได้แต่บอกว่าติดตามช่องจริงอย่างเดียวแหล้วเนาะ
บ่ซั่นก็ฟ้องเอาฟ้องเอาก็ยากอีก
อืม
เออ
แต่ตัวจริงมันอยู่ไสบัดมันเฮ็ดก็บ่รู้มันอยู่บ้านเดะ
เจ้าก็ต้องสืบตามหาฟองฟองมันหันเจ้าได้เงินหลายบาทเด้
แม่น
แม่นได้
จักไปเอาคลิปไปกอบเนี่ย
อืมแม่นนะ
อ่านจะบอกให้เฮาก็ว่าตายคือกันนะวะ
อืม
น้อย
บักได้ดังสุดเอามันก่อนแหละ
เออ
อืม
เป็นคนผู้ติดตามเป็นแสนเหมือนเอาคลิปเจ้าไปลงอ่ะ
เออ
โอ้ย
กูติดตามได้ไปไหนไอ้เอ็น
ของของไผของผมบ่
ของเจ้า
แสนกว่า
ของผมทาง YouTube บ่หรือเฟซ
แสนพันบุญนะ
เอา YouTube
YouTube อะแสนกว่าหนึ่งแสนกว่า หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นเท่าใดวะ
หนึ่งแสนหนึ่งพัน
แม่นบ่
แม่นหนึ่งพันเท่าใดนี่แหละผมจำไม่ได้เดี๋ยวเบิ่งให้
แม่น อืม
เอามันเบิ่งเอามันเบิ่งได้แค่นี้
ให้ให้กล้องมึงอย่าลืมไปติดตามนะครับ
นี่ครับ
<laughs>
เอฟซีทางบ้านทางใดกับเบิ่งนะครับอย่าลืมไปติดตามช่องจริงนะครับ
ช่องนี้เท่านั้น
นายอันภูรัตน์เล่ นาย คนกาฬสินธุ์อรัญภูรัตน์เล่นะครับ ไปหักไปติดตามด้วยนะครับ
อันอารันอารันนี่ซื้อเจ้ามันไว้
อะ
อารันไหมมันซื้อเจ้าวะ
แม่นชื่อครับชื่อของโรงเรียนผม
อืม
อรัญ
เจ้าเรียนบ้านของฮี่นะ
ครับ
อ๋อโรงเรียนนี่ ไอ้จบมอไหน
ผมบ่
แม่นครับ
ผมเอ่อ
เว้ย
เรียนจบม หกครับ
โอ้
โอ้
หลายกว่าข่อยเลยนะ <laughs> มสี่เครื่องแล้ว
<laughs> มสี่ครึ่งเรียนบ่จบบ่ครับ
บ่ครับครูถามว่า
ครับ
เป็นหยังคือบ่มาเรียนต่อ
อืม
ผมว่าผมเก่งแล้วครับซั่นออกเลย
เออ
ออกเลยก็ได้มาเฮ็ดนี่เด้งอกๆแงกๆนำบ้านนี่เด้
อืม ครับผมอ๋อ
ลำโพงมันบ่ได้ไปไกลคือเขา
ครับครับอืม
เรียนจบนี่เป็นหมอแล้วด้วย
โอ้บ่พูดเป็นผมซุมื้อนี้ผมก็จ้างอันซุมที่จบสูงกว่าผมมาเป็นอันทีมงานคือกัน ตอนนี้
นี่ไอ้บ่รับคนเพิ่มดิรับเราเขาไปทำงานด้วย
ลบลบลบ
กล่องรักหมื่นกล่องรักหมื่น
โอ้
จุกเฉิน
โห
โอ้ตาย
โอ้ยบ่เป็นหยังถึกต้น
เอ้ยอย่าไปว่างไกลนั่นด้วย
ไอ้ไอ้มันเอาลงน้ำดูมันนี่กองนี่
ฮะ
มันกันน้ำบ่ครับ
มันอัน อันนั้นกล้องที่มันกันน้ำบ่ได้
อ๋อโกโปรยังกันได้
มันเป็นโกโปร
ครับ
ไอ้มีโกโปรป่ะครับ
โกโปรผมเสียแล้วจักบ่ได้ลักเอาเนี่ย
เอาเอาไว้เฮียนเนี่ย
งานจักหน่อยเขามาดู <laughs> ก็ไปเล่นใน้เรือน
โอ
เสีย
กล้องจรปิดมีโอ้
อืม ตะกี้มันก็บ่ว่าแล้วตะกี้ ตะกี้ก็นั่นอยู่แล้ว
จะเสียค่าไฟแพงไว้เดือนหนึง
บ่ได้เสียผมมันบ่ได้ใช้ไฟหลาย
เอาอย่าว่าบ่ได้เสียจักบาทเลยอ่ะ
แม่นครับ
ค่าน้ำนี่บ่ได้เสียเลย
แม่น
เดี๋ยวเลยค่าน้ำ
ค่าน้ำ
ไอ้มีน้ำประปาบ่ครับเดี๋ยวนี้
วันนี้บ่มีเดะ
เอา
แต่ตักเอาอยู่ในสระเอา
ไอ้ไปอาบน้ำใส่นี่
ต้มปั๊มมันเด้
อ๋อ
อืม อืม ครับ
ขอฝาก หยังเขาเอิ้นว่าหยังก่อน
อ่า อ่าบัตร
นำบัตรเนาะ
นำบัตรที่เพิ่นรับติดตั้งเฮ็ดสร้าง
ระบบไฟฟ้า
ไฟฟ้าครับนี่
ภาคอีสานเนาะผ่านอ้ายชายนี่ล่ะ
ครับผม ครับผมฝากได้เลยครับ นี่ครับนามบัตรเพิ่นครับนี่ นี่ครับ
มาเล่นนำอ้าย
นามบัตร อ่านี่ครับประมาณนี้นะครับเด้อ
<laughs> ครับผม
รับติดตั้ง ระบบไฟฟ้า สามารถติดต่อได้เลยทางเฟซทางไลน์ นะครับสแกนก็ได้นี่เบอร์โทรตามนี้นะครับ
ชัดเจน
เออชัดเจน
ชัดเจนจริงใจ
ชัดเจน
เออนะครับผม เออช่างอะไรเนี่ย
ชัดเจน
ช่างเจนนะครับ
ช่างจีนครับ
ช่างเจนเบอร์โทรเนี่ยตามนี้เลยศูนย์หกหนึ่งห้าสามสี่ ศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่ง
<laughs>
นะครับผม
เอ้
นะครับ
ตามนั้นเลยนะจ๊ะ
ครับ
อ่าครับผม ครับขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเลี้ยงเขาเลี้ยงลาบเลี้ยงไอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับอืม
มื้อนี้ได้กินโอ้แซ่บครับ
แซ่บแซ่บ
แกงผักขี้เหล็กเพิ่นก็แซ่บครับงั้น
บ่เคยมาหาอ้าย
ลาบก้อยคน
อยากมาหาแต่โดนแล้วครับ พอดีผ่านมาก็เลยแวะเข้ามาหา
ครับ ครับเออ
ถามว่า บ้านนั่นน่ะเสียไฟไหมบ่
เป็น
เลือกเปิดเอาก็ได้บ่ต้องเปิดหลายเฉพาะรูม
บ่ยากแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นสิติดโซลาร์เซลล์ผมยังติดบ่ได้บ่มีเสา <laughs> เออครับแม่น
เอาโอเคสะดวกยังโทรหาเด้อซั่นเด้อผมฝากนำบัตรไว้ครับพี่เด้อ
ก็ได้ ได้ได้ครับได้ได้ครับ
ครับผมโอเคครับครับขอบคุณครับครับ
ขอบขอบขอบคุณขอบคุณครับ ขอบคุณที่เลี้ยงเขานะครับ
<laughs> ผมเลี้ยงทุกมื้อก็ได้คันผมผ่านมานี่ผมผ่านมานี่แวะกินข้าวก่อนก็ได้
ครับครับ ครับผม เออครับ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 เออครับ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 โอเคครับผม
ครับ